สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับเช้านี้เจอกับลุงนันอีกเช่นเคยครับวันนี้มีเมนู ง่ายๆสไตล์ลุงนันวันนี้ จะมาผัดกะเพรา วุ้นเส้น หมูสับเนาะมารับชมกันเลยครับตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้วจะนำ พริกลงไปใส่ผัดก่อนเนาะ เอฟ ซี อ่ะ ผัด ผัดกะเพราวุ้นเส้นหมูสับ วันนี้เมนูง่ายๆหอมแล้วครับเอานำ หมูสับลงไปใส่เลยครับ หมูสับลงไปใส่เลยทำเป็นง่ายๆกินง่ายๆ ผัดกะเพราหมู วุ้นเส้นเนาะ สี่ ใบกะเพราใส่ลงไปเลยครับ ผัดกะเพราวุ้นเส้นหมูสับ สุดยอดวันนี้ ปิดท้ายด้วยวุ้นเส้นเนาะ ปิดท้ายด้วยวุ้นเส้นใส่ไปเลยครับ สุดยอดครับ เสร็จครับเดี๋ยวไปทานกันได้เลยครับ ข้าวผัดกะเพราวุ้นเส้นไข่ดาว วันนี้ทานกันง่ายๆสไตล์ลุงนันเนาะกับแป้งก็มีหอม แตง น้ำซุปเนาะ มาทานกับลุงนันได้เลยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้มีเมนู ให้ เอฟ ซี ได้รับชมอีกแล้วครับทำกันง่ายๆกินกันง่ายๆแบบสไตล์ลุงนันอีกเช่นเคย
ผัดกะเพราวุ้นเส้นไข่ดาวเนาะจานใหญ่ๆ
ยอด ยอดอย่างมาก อ่ะต่อ อืม ยอด อืม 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 อร่อยจริงๆ อร่อยหาที่ติไม่ได้เลยครับอร่อยจริงๆทำอะไรก็อร่อยนั้นนะ เออ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าอย่างไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกดติดตามให้ผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกสู่สายตาบรรดา เอฟ ซี คลิปนี้ บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ